เราย้ายจากส่วนที่เป็นส่วนหน้าบ้านพี่ชลิตเข้ามา
เข้ามาไง
ข้างในอันนี้เป็นที่ทำงานพี่ชลิตเลยปะคะเป็นสตูดิโอเลยปะ
อืม ที่เนี่ยข้างล่างเนี่ยนะคือพี่จะทำงานทั่วบ้าน
แต่ก็แบบเป็นพื้นที่ที่โชว์ศิลปะ
ใช่ก็จะมีผนังไว้ให้แขวนงานเพื่อใครจะมาดูแล้วก็คนที่จะมาซื้อด้วยอะไร
ค่ะแล้วทีนี้เข้าถึงแนวคิดของการทำงานของพี่ชลิตดีกว่า
อืม
ว่าผลงานแต่ละผลงานมันมีแนวคิดอะไรในการสร้างผลงานคะพี่ชลิต
คืองานศิลปะของพี่เนี่ย จะเกิดจากแนวคิดที่ เชิงบวกก็คือตั้งแต่ สมัยเรียนนะ
ค่ะ
ตอนที่เรียนที่ศิลปากรเนี่ย
ค่ะ
งานส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเรื่องอะไรที่ พูดถึงเรื่องความสุขความทรงจำเกี่ยวเรื่องความสุขความสนุกสนานความสดใสอะไรเงี้ย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ พอเราไปสนใจเรื่องธรรมชาติเนี่ย
อืม
ธรรมชาติมันสงบอ่ะมันกล่อมเกลาเราแล้วก็ทำให้เราไปสนใจเรื่อง ศาสนา เรื่องลัทธิเซน
อืม เริ่มจากความทรงจำก่อนแล้วก็แบบมาสู่ธรรมชาติ
ใช่ ธรรมชาติเสร็จก็เข้าสู่เรื่องสนใจเรื่องลัทธิเซนก็คือ เกี่ยวเรื่องพุทธศาสนานิกายเซน
ค่ะ
แล้วก็อ่านหนังสือเยอะอ่านหนังสือ เรื่องเกี่ยวกับเซน
ค่ะ
นักเขียนเกี่ยวเรื่องเซนแล้วก็ นักเขียนเรื่องแปลเกี่ยวเรื่องเซนก็อ่านเยอะแล้วก็สนใจเรื่องนี้พอเรื่องสนใจเรื่องนี้ก็เลยทำงานชุดหนึ่งที่มันเกี่ยวกับธรรมชาติกับ
กับ
นิกายเซน
ความเชื่อเรื่องของเซนแต่มันก็คือเป็นเรื่องที่
ว่า ก็คือ จริงๆเรื่องเดียวกันธรรมะธรรมชาติก็เรื่องเดียวกันแหละ
เรื่องเดียวกัน ค่ะ
ก็เอามาผนวกกันแล้วมันอยู่เลยก็อยู่ในงาน เวลาเราคิดอะไรตอนไหนช่วงไหนของชีวิตเนี่ยเราก็จะเอาเรื่องนั้นมาทำเป็นงานศิลปะ
ก็คือมันเป็นเหมือนการเก็บความทรงจำช่วงชีวิตเราณตอนนั้น
ใช่ แล้วเราอยากจะให้งานศิลปะของเราเนี่ยเป็น คนดูแล้วเขาได้อะไรไปด้วย
ค่ะ
แง่คิดความงามอะไรไปด้วยแล้วเรารู้สึกอะไรเราก็จะทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นเลยช่วงนั้นก็เลยทำงานเรื่องตรวจสอบตัวเอง
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยถ้าเราตรวจสอบตัวเองบ่อยๆมันเราชำระล้างร่างกายเราอาบน้ำเนี่ยทุกวันเนี่ยก็คือการเป็นชำระล้างสิ่งสกปรกออกไป
ค่ะ อืม
อันนี้จิตใจเราเนี่ยสำคัญเราต้องชำระล้างอยู่เรื่อยๆก่อนจะชำระล้างอะไรเนี่ยเราก็ต้องสำรวจดูก่อนว่ามันสกปรกตรงไหนสกปรกอะไรบ้าง
ค่ะ
ตรงไหนมันควรจะทำความสะอาดตรงไหนมันควรจะต้องแก้ไขเราก็ต้องพิจารณาตัวเอง
อืม ค่ะ อืม
มองเข้าไปข้างในแล้วก็เริ่มสำรวจ เสร็จเราก็ต้องจัดการกับมัน
ค่ะ
เอามันออกไป ก็เลยมีชุดว่า ชุด ตรวจสอบตัวเอง หลังจากชุดนั้นมาก็ เรื่องตรวจสอบตัวเองมาก็ ทำเรื่อง มืดกับสว่าง
อ่าทำไมถึงไปเป็นเรื่องของ
คือ ก็เรื่องทุกข์และสุข พอ เราตรวจสอบเสร็จเราก็ค้นพบว่าชีวิตเรามันมีสองสิ่งเนี่ยผ่านเข้ามาในชีวิตเราตลอดเวลาคือทุกข์และสุข นะอันนี้ทุกข์และสุขก็เหมือนอะไรถ้าเราคิดที่ดีทุกข์เนี่ยเราคงใครๆไม่อยากเจออยากจะหนีมัน
เออ ค่ะ
สุขอะทุกคนอยากได้
อืม
แต่จริงๆแล้ว ทุกข์และสุขเนี่ยเราว่า มันทุกข์เนี่ยเราหนีไม่พ้นหรอก
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็มานะสุขมันก็เช่นกันเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปทุกข์เหมือนกันเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไป
ค่ะ
มันเหมือนกับกลางวันกลางคืนเราหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก
อือหือเราต้องเจอมันตลอดเวลา
มันมา เราต้องเจออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลย ตั้งชื่อชุดว่ามืดกับสว่างก็คือกลางวันและกลางคืน อันนั้นก็มาถึงชุดปาร์ตี้ลิสต์ก็พูดถึงเรื่องชีวิตของพี่ซึ่งเป็นคนที่ทำอะไรเยอะมากอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าตัวเราเหมือนอยู่ในงานปาร์ตี้อ่ะวุ่นวายไปหมดมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ไอ้นี่ก็ต้องทำไอ้นั่นก็ทำไอ้นี่ก็ทำคือเป็นคนที่ชอบทำงานแล้วก็สนใจกับเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปหมดก็คือไอ้นู่นก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากทำ
ค่ะ อื ม อืม
แล้วเป็นคนที่เปิดรับกับการงานก็คือที่เราที่มันท้าทายที่มันสนุกสนานเราก็ทำหมดอ่ะมันได้กลายเป็นแล้วว่าชีวิตเหมือนปาร์ตี้เหมือนกันนะก็เลยชื่อปาร์ตี้ลิสต์แล้วก็มันก็ยังแฝงเรื่องไอ้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม แต่ก็ยังแฝงเรื่องเออ
ความทุกข์ความสุข แต่เรามองเรื่องความทุกข์ความไม่สบายใจเนี่ยเป็นเรื่องสีสันของชีวิตเราไม่ได้เรียกว่าเป็นเรื่องเลวร้ายอะไรเป็นเรื่องปกติของมนุษย์
ค่ะ เรารู้จักกับแนวคิดการทำงานพี่ชลิตแล้วแต่ว่าแล้วเทคนิคการทำงานศิลปะของพี่ชลิตนะคะ
เทคนิคการทำงานของพี่เนี่ยมันเป็นเทคนิคที่ พัฒนามาตั้งแต่ตอนที่เราเรียนอยู่ที่มหาลัย
ค่ะ
ตอนที่ทีซีเนี่ยมันเป็นเทคนิคก็คือเป็นรูปทรงที่ได้แรงบันดาลใจจากเด็กแล้วก็เป็นเทคนิคที่ง่ายๆก็คือ
อืม
มีทั้งแบบทับสีเอาสีมาทับกันแบบเคยเห็นไหมแบบบีบสีแล้วก็ พับแล้วก็รีดแล้วออกมาจะเป็น
หนูเคยทำตอนเด็กๆที่มันออกมาเป็นผีเสื้อ
นั่นแหละ นั่นแหละ
เออ
คือเราคิดกลับไปถึงความเป็นเด็กและเทคนิคง่ายๆแบบเด็กๆแล้วเราเอามาใช้ในงานของเรา
ค่ะ อืม
แล้วเราก็เริ่มแบบว่าหาเทคนิคต่างๆเช่นมันมีอยู่ครั้งมันเราไปขึ้นบนตึกปั้นที่มหาลัย
ค่ะ
แล้วทีนี้เราเห็นยางพารามันหยดลงกับพื้น
อืม
แล้วยางพารามันแห้ง แล้วทีนี้มีสีมันหยดไปอีก แล้วเราก็ไปลอกมันขึ้นมาอ้าวไอ้ยางพารานี่มันสามารถ
เออ
กันสีได้
อ่าฮะ
คือมันแล้วมันอิสระด้วยเพราะมันเป็นน้ำนะยางพารามันควบคุมไม่ได้เลย
ค่ะ
เราก็เห็นมันน่าจะเอาไปทำอะไรในงานเราซึ่งมันไปช่วยเรื่อง
อืม
ทำให้เกิดฟอร์มที่อิสระได้
อืม
ก็เลยลองเอามันไปใส่ในภาชนะที่เป็นกระปุกซอสแล้วก็
ค่ะ
drawing ด้วย
ไอ้ที่
ด้วยยางพาราแล้วก็พอยางพาราแห้งเราก็ทาทับอะไรเงี้ยก็เกิดเทคนิคนั้นขึ้นมา
มันก็มี texture ใช่ไหมพี่ชลิตแบบว่าเกิด texture
ใช่ใช่เกิด texture ขึ้นมาเพราะว่าเราเอาสีไปผสมกับแป้งทาตัว คือพี่เหมือนเป็นพวกนักวิทยาศาสตร์อยู่เหมือนกันก็คือเป็นคนชอบทดลอง
เออ ค่ะ
เอ้ยถ้าเราทดลองไอ้นี่ไปใส่นี่เหมือนถ้าสีผสมกับไอ้นี่จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเป็นคนชอบทดลอง
อือหือค่ะ
ก็เลยลองดูว่าถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ลองมาเลยจนมาเอาไปแป้งลองเอาแป้งเนี่ยทาตัวไปผสมกับสีแล้วก็มาโปอีกทีมันก็จะเกิด
อืม
texture เพราะว่ามันจะมีมวลมากขึ้น หรือเทคนิคที่เป็น หล่อบอลหล่อซีเมนต์หล่ออะไรเงี้ยก็ทำเพราะว่าบางทีทำประติมากรรมที่ติดตั้งในสวน
อืมอืม
ก็จะต้องอะไรที่มีความคงทน
อืม อืม
หรือจะเป็นเอา อะไรที่เป็นรีไซเคิลมาทำเป็นประติมากรรมอะไรเงี้ยก็ทำแล้วก็
ค่ะ
ทำหลากหลายเทคนิคมากเพราะว่าแล้วแต่ว่าเป็นโจทย์ที่เราได้รับ
ค่ะ
ทำ แล้วก็จนมาถึงปัจจุบันก็ทำทั้งประติมากรรม
ค่ะ
ทำทั้งงานจิตรกรรมที่เป็น painting เนี่ย แล้วก็ยังทำ
อือหือ
installation
ค่ะ
นะแล้วก็ล่าสุดที่ทำก็คือทำไปทำไอ้เขาเรียกอะไรเพิ่นไปทำโฆษณาชิ้นหนึ่งเป็นพรีเซนเตอร์เราก็
อืม
เลยใช้ทรายในการทำงานศิลปะ
ค่ะ
เอาทราย paint ด้วยทราย
อืม
ก็เลยได้เทคนิคนั้นมาต่อยอดทำ street art
ความรู้สึกตอนที่เราทำงานศิลปะแล้วมันสำเร็จไปในแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นพี่ชลินรู้สึกยังไงบ้าง
การทำงานศิลปะมันมีความสุขทุกขั้นตอน คือจริงๆตั้งแต่เรามีแรงบันดาลใจเนี่ยพอเรามีแรงบันดาลใจเราก็อยากทำเป็นงานศิลปะ
ค่ะ
แล้วพอเราคิดออกว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนเนี่ยเราก็สเก็ตเนี่ยเราจะมีความแบบอยากทำขึ้นมาอยากมีไฟว่าเฮ้ย
ค่ะ
อยากทำแล้วอ่ะอยากทำ แล้วก็อุ้ยคิดได้แล้วอ่ะ
อืม
คนเราคิดอะไรได้ออกนะมันจะปิ๊งเหมือนไฟอ่ะเปิดไฟอ่ะ
แล้วมันจะมีความสุขมากเลยพี่ชลิต
มันจะมีความสุขแล้วมันอยากจะทำต่อไปอันดับต่อไปคือต้องทำมันเป็นตัวงานให้ได้
ค่ะ
ก็ลงมือทำระหว่างลงมือทำมีปัญหาต้องแก้ปัญหาในงานอะไรแล้วพอแก้ได้เสร็จ happy อุ้ยทำได้แล้วสำเร็จเว้ยเช่นจะทำเซรามิกเอาไปเผาแล้วออกมาจากเตาแล้วมันไม่แตกเว้ย มันร้าวแต่มันสวยมันมีลุ้นอ่ะพองานออกมามันลุ้นมันมีอะไรคิดต่อจากงานนั้นชิ้นนั้นได้อีกมันเกิดความสุขมันจะมีการอะดรีนาลีนมันจะหลั่งตลอดเวลา
ค่ะ อือ
คือพองานมางาน paint ชิ้นเสร็จชิ้นใหญ่ๆเนี่ย
อืม
ทำหลายๆอาทิตย์เนี่ยเสร็จปั๊บนั่งดูมันก็เกิดจินตนาการพรั่งพรูคิดต่อไปเรื่อยอยากจะทำอะไรต่ออยากจะ
มันก็จะต่อยอดไปถึงงานอื่นๆอีก
ก้าว ต่อยอดไปงานอื่นๆหมดแล้วก็นั่งดูยิ้มไปคนเดียวแล้วนี่ไงถึงจะบอกว่าการที่ เราเกิดมาเป็น artist เนี่ยมัน แต่ว่ามันมีความสุขนะเพราะเราได้คิดได้ใช้สมองอยู่ตลอดเวลาได้ใช้จินตนาการตลอดเวลาแล้วทำให้เราอะตัวเราเองอะมีความสุขเป็นเบื้องต้นเพราะเราทำงานคนทำจะมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
เมื่อทำงานสำเร็จ แต่คนที่จะได้มีความสุขอีกคนต่อไปก็คือคนที่ได้ดูงานเรา
อืม
คนที่ดูงานเราชื่นชอบแล้วก็มีความประทับใจแล้วก็มีความอิ่มเอิบจากการดูงานเราแล้วนอกจากความอิ่มเอิบอันในซึมซับในความสุนทรียภาพแล้วเนี่ยหรือและสุนทรียศาสตร์แล้วเนี่ยพอได้เนี่ยบางคนได้แง่คิดอีกนะ
ค่ะ เออ
ในเนื้อหาของงานเราเนี่ยแล้วเขา
ชีวิตเขาอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะพี่ชลี
ชีวิตเขาอาจจะเปลี่ยนหรือชีวิตเขาอาจจะมีความ ก้าวหน้าหรือพัฒนาชีวิตเขาไปได้ด้วย
ค่ะ
ก็ถือว่า มันก็เป็นผลไปได้ที่มหาศาล
พี่ชลิตคะทีนี้มาถึงตัวที่เป็น street art ที่พี่ชลิตเพิ่งทำไปตรงที่พื้นที่ชุมนุม
อืม อืม อ่าฮะ
มันมีที่มายังไงบ้างคะพี่ชลิตลองเล่าให้ละเอียดหน่อย
ที่มาจริงๆแล้วก็เกิดจากการที่เราไปชุมนุม ก็คือเราไปบ่อยๆเข้า
ค่ะ
พอเราไปบ่อยๆเราก็ฟังข้อมูลอะไรต่างๆนานาจาก
อืม
ผู้ปราศัยและแกนนำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ขึ้นไปพูดหรือข้อมูลข่าวสารที่เราได้รับ
ค่ะ
เราไปบ่อยๆเข้าเนี่ยเราก็รู้ข้อมูลข่าวสาร
อืม
เยอะแยะไปหมดละ
ค่ะ
แล้วก็พกพาความเครียดกลับมา พกพาความ
ก็เหมือนอย่างที่พี่ชลิตบอกตอนแรกว่าแบบเออจริงๆเราก็อาจจะไม่ได้มีอะไรหรอกแต่แบบพอโดนแบบนู่นนี่ใส่เข้ามาเรื่อยๆใช่ไหม
เออ อ่า เราก็พกพาความเครียดเข้ามาด้วยเพราะว่ามันเรื่องแต่เรื่องก็ไม่ใช่เรื่องที่สบายนักหรอก
อืม
ก็เป็นเรื่องปัญหาของบ้านเมืองนะฮะแล้วก็ปัญหาเหล่านั้นเราก็ไม่แก้ด้วยตัวเราเองไม่ได้ด้วยดิคือไม่ได้แก้ได้ด้วยตัวคนเดียวตัวคนเดียวแก้ไม่ได้
อืม เออใช่
มันต้องหลายๆคนแล้วก็ต้องพร้อมใจกันแก้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีศักยภาพในการช่วยกันแก้เนี่ย ก็จะแสดงตัวตนกันออกมาช่วยกันแก้คือใครทำอะไรได้ก็คนละไม้คนละมือ
อืม ค่ะ และนี่ก็เป็นแนวความคิดของตัวที่เป็น The Master'Piece ของพี่ชลิตในวันนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเราลองไปทำความรู้จักกับผลงาน
อืม
street art เนี้ยค่ะ แล้วก็ดูบรรยากาศในงาน
อืม อืม